โอ้ยเดนอมาพบพอสาวโซพิสัยผู้งามหลายกว่าหมู่แน่นางเอ้ยคิดอยากสู้อยากสอนอ่อนซ้อนไทยใหญ่หลายเหนือและใต้ไปเที่ยวจดแปนและได้ดินถิ่นไทยว่าแม่นไปเบิดแล้วทางเมืองแก้วเมืองเก็กว่านั้นไต้หวงไต้หวันก็เคยได้ไปเที่ยวแน่นางเอ้ยงามบ่ถึงเครื่องเสียวสาวโซพิสัย ถือกใจลายถือกใจลายเด หลงเสน่ห์ใจเปโซเซเสียหลักย้อนความงามบวกกับน้ำคำก็เลยทำให้ใจของอายจมปรัก อยากขอยื่นใบสมัครเป็นคู่รักได้บ่น้อ นาง โอ้ยได้นางเห็นใจบ้างอย่าเฝ้าปิดทางหักเด้อเนื้ออุ่นเปิดทั้งใจให้ใช้ได้ลุ่นในเด้อลาตะวันบ่ต้องยานเป็นทางผ่านของชายบ่ต้องยานเป็นทางผ่านของชายขอให้สำบายใจของผู้ชายคนนี้ วอนพ่อประแสนสามหมื่นโปรดช่วยลูกที ลูกอยากจะมี แฟนอยู่โซพิสัย วอนพ่อช่วยดลจิตใจคนที่ลูกฝันใฝ่ ให้เขาเข้าใจความในของลูกทุกอย่าง
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับอยู่ด้วยกันในวันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธินัทยาณชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่เช้าอันสดใสแต่ว่ายังคงมี พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ครับวันนี้
ใช่ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะคะ
สำหรับบึงกาฬ
วันนี้เป็นสีอะไรคะ
เป็นสีแดงอยู่นะครับอยู่ที่
อืม
แปดสิบห้าจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ค่ะ
ก็งดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับถ้าจะออกไปข้างนอกก็สวมใส่หน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยหรือว่าสวมใส่หน้ากากอนามัยสักสองชั้นนะครับออกไปข้างนอกนะแล้วก็ถ้าเป็นเด็กทารกเนี่ยไม่ควรออกไปเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างเมื่อวานที่พี่ออกไปทำข่าวข้างนอกก็คือรู้สึกเลยว่าอากาศแบบว่า ไม่ไม่บริสุทธิ์เนาะแล้วคือแทบจะไม่มีลมเลยนะคะมันก็เลยร้อนก็ร้อนมากๆแล้วก็มีฝุ่นด้วยต้องดูแลสุขภาพกันดีๆเลยนะคะคุณผู้ฟังในช่วงนี้เนาะ
ครับผม อืม ครับผม ถูกต้อง
ก็มาดูที่ข่าวแรกกันนะคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับอาหารกันหน่อยนะคะเป็นเมนูเมนูหนึ่งนะคะเขาบอกว่า เป็นเมนูที่ เป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยนะคะนั่นก็คือข้าวคลุกกะปินะคะเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยแต่ว่าอาจจะไม่ถูกปาก ถูกใจนักชิมชาวต่างชาติสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีการจัดอันดับเนาะจาก จาก Taste Atlas นะคะก็มาดูข้อมูลนี้กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยก็รู้จักข้าวคลุกกะปินะคะมานานหลายร้อยปีแล้วนะคะก็เมื่อวันที่ สี่ เมษายนนะคะ Taste Atlas นะคะเว็บไซต์คู่มือเดินทางอิงประสบการณ์เกี่ยวกับอาหารแบบดั้งเดิมต้นตำรับนะคะตามบทวิจารณ์และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญตลอดจนนักวิจารณ์อาหารนะคะเขาก็ได้เผยแพร่อันดับเมนูอาหารนะคะในหมวดต่างๆทั้งยอดแย่ยอดเยี่ยมนะคะนอกจากเมนูแกงไตปลาแล้วนะคะก็ยังมีอาหารไทยอีกหลายจานเลยที่ติดนะคะติด หนึ่งในร้อยนะคะเมนูยอดแย่ของโลกนะคะอันดับที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็เป็นข้าวคลุกกะปินะคะหมวดอาหารจานจานข้าวนะคะอันดับที่ยี่สิบเก้าก็เป็นหอยทอดไข่เจียวสไตล์ไทยนะคะใส่หอยแมลงภู่หรือว่าหอยนางรมนะคะ อันดับที่สี่สิบสี่ก็เป็นแบบจิ้มจุ่มนะคะหรือว่าหม้อไฟเนื้อแบบไทยสไตล์ที่มีการใส่ข่าตะไคร้นะคะแล้วก็อันดับที่เจ็ดสิบสามเป็นหมูน้ำตกนะคะอันดับที่เจ็ดสิบห้าเป็นผัดวุ้นเส้นนะคะทีนี้ก็ชวนมาทำความรู้จักกับข้าวคลุกกะปิกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้จักกะปิมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงเลยนะคะตอนที่สุโขทัยเนี่ยแพร่อำนาจขยายอาณาเขตนะคะลงทางใต้จนครอบครองปัตตานีนะคะก็ได้นำกะปิขึ้นเหนือกลับสู่กรุงสุโขทัยมาด้วยกะปิก็มีบันทึกเป็นหลักฐานนะคะในสมัยของพระนารายณ์มหาราชด้วยนะคะในช่วงที่ประกาศใช้นโยบายเปิดประเทศ ได้มีมิตรสหายต่างชาตินะคะเข้ามากรุงศรีอยุธยาแล้วก็มีทูตจากเปอร์เซียเข้ามาเยือนด้วยมีการบันทึกถึงกะปิไว้ด้วยนะคะบอกว่ากะปิเนี่ยเป็นเครื่องปรุงอาหารอย่างหนึ่งของไทยนะคะเป็นของของเน่าเป็นมีกลิ่นเหม็นนะคะไม่เห็นสมควรนำไปปรุงอาหารได้เลยแต่ว่าหลังจากนั้นยี่สิบเอ็ดปีค่ะทูตฝรั่งเศสก็ได้มาเยือนนะคะแล้วก็บันทึกถึงกะปิไว้บอกว่ากะปินั้นไม่ได้เลวร้ายเหมือนอย่างที่ทูตของเปอร์เซียได้บรรยายเอาไว้ ส่วนข้าวคลุกกะปินะคะก็มีการพูดถึงอีกเป็นครั้งแรกนะคะในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะตอนเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองนะคะในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดนะคะมีบันทึกไว้ว่ารัชกาลที่ห้าทรงพระสุบินถึงกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรนะคะผู้มีศักดิ์เป็นยายนะคะว่าปรุงข้าวคลุกกะปิให้รับประทานได้อร่อยนักเมื่อ ตื่นขึ้นมานะคะพระองค์ก็จึงมีพระบรมราชโองการให้เตรียมกะปิแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆให้พร้อมสรรพจากนั้นพระองค์ก็ทรงคลุกเสวยด้วยพระองค์เองในเช้าที่ยุโรปค่ะอันนี้ก็เป็นประวัติเล็กๆน้อยๆนะคะของข้าวคลุกกะปินะคะถึงแม้ว่าจะถูกจัดเป็นเมนูหนึ่งในร้อยอันดับที่อาจจะยอดแย่เนาะในสายตานักชิมต่างชาตินะคะแต่สำหรับคนไทยเราก็มีหลายคนที่ชื่นชอบเมนูนี้นะคะว่าอร่อยดีเนาะอย่างอย่างเราก็ชอบเหมือนกันนะคะชอบเหมือนกันข้าวคลุกกะปิก็อร่อยดีค่ะ
ครับผม ครับผมก็แล้วแต่คนชอบเนาะนะรสชาติของลิ้นไม่เหมือนกัน
อืมแล้วแต่คนชอบจริงๆใช่ค่ะ
อยู่แต่ละภูมิภาคกันนะครับ
อืม
อ่าก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่น่าสนใจแล้วก็มีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ถือว่าทำให้เราได้กลิ่นเลยพอพูดถึงกะปินะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คราวนี้นะครับมาดูกันต่อที่เรื่องทางการเมืองกันบ้างนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับมีการพูดถึงนะครับเรื่องทางการเมืองนะครับเรื่องที่มีการอภิปรายกันนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ โดยทางฝ่ายค้านนะครับก็ได้มีการตั้งประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ ไอ โอ อะไรต่างๆนะครับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับบอกว่ากองทัพเนี่ยมีไว้เพื่อความมั่นคงของประเทศไม่ใช่ความมั่นคงของคนใดคนหนึ่งให้เวลารัฐบาลบริหารให้ครบสี่ปีก่อนนายกบอกแบบนี้นะครับประชาชนจะตระหนักเองในตอนจบว่าคนที่ใช้ ไอ โอ พยายามครอบงำประชาชนเป็นใครนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับชี้แจงถึงกรณีที่ฝ่ายค้านพูดถึงเรื่องของกองทัพนะครับแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องเดิมๆรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยแล้วก็ยืนยันว่ากองทัพมีไว้เพื่อความมั่นคงของประเทศไม่ใช่ความมั่นคงของคนใดคนหนึ่งแล้วก็เรื่องวาทกรรมด้อยค่าต่างๆคิดว่าให้เวลารัฐบาลบริหารงานให้ครบสี่ปีก่อนประชาชนจะตระหนักเองในตอนจบว่าคนที่ใช้ ไอ โอ พยายามครอบงำประชาชนเป็นใครพร้อมยืนยันว่าพัฒนาร่วมกันไปกับการทำงาน ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเชื่อว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมา มีการพัฒนาที่ดีให้เวลาอีกสักพักคงจะเห็นผลงานที่ทำมาอย่างต่อเนื่องส่วนเรื่องกองทัพคืนพื้นที่ที่ทำมาที่ทำมาหลายปีแล้วไม่คืบหน้าเท่าไหร่ตอนรัฐบาลตอนรัฐบาลนี้มีความคืบหน้าแล้วเมื่อวานท่านนายกก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารบกทราบว่าที่ลพบุรีจะมีการคืนพื้นที่แล้วซึ่งจะมีการทำระบบชลประทานให้ประชาชนด้วยและก็ยืนยันว่ามีความคืบหน้าส่วนเรื่องเงินทอนก็ขอหลักฐานมาเลยรวมถึงเรื่องของการซื้อเรือฟริเกตด้วยให้เอาหลักฐานมาพูดกันโดยเรื่องของเรือฟริเกตที่สนับสนุนให้มีการต่อในไทยเป็นหลักการที่ดีแต่มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องดูในหลายมิติหลายด้านซึ่งพยายามพูดคุยทำให้กองทัพได้ของที่ดีที่สุด เรื่องของการซื้ออาวุธก็จะให้มีความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตคำนึงถึงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆจะได้รับจากเรื่องนี้ด้วยนะครับ นะท่านนายกก็บอกว่าที่กระบวนการเนี่ยด้อยค่าเนี่ยรัฐบาลหรือว่าด้อยค่าอะไรต่างๆเนี่ยมีกระบวนการ ไอ โอ ของใครหรือเปล่าอยู่เบื้องหลังนะครับเดี๋ยวก็รอดูตอนท้ายละกันสี่ปีว่า จะเป็นอย่างไรนะครับหมายถึงว่าตอนเฉลยตอนจบเนี่ย ประชาชนจะตระหนักเองไหมว่า ว่ารัฐบาลเนี่ยบริหารงานแบบนี้นะครับเพื่อประชาชนอะไรแบบนี้นะครับก็
การเวลาพิสูจน์แบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> ให้แบบว่าให้ทำให้เต็มที่ก่อนครบสี่ปีก่อนแล้วทีนี้เดี๋ยวประชาชนก็จะเห็นเองอะไรประมาณนี้นะคะก็แบบว่าให้ให้เวลารัฐบาลเนาะ ต่อมานะคะก็สืบเนื่องกันนะคะมาดูที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันบ้างนะคะคุณสุทินคลังแสงนะคะก็ได้ลุกขึ้นชี้แจงนะคะประเด็นโครงการจัดหาเรือฟริเกตนะคะเผยตอนตั้งงบประมาณพยายามลดงบลงแล้วนะคะเพราะว่ากลัวพรรคก้าวไกลจะด่านะคะแต่กลายเป็นว่าท่านเชียร์ก็คงงบไว้สนับสนุนนะคะก็คือคุณสุทินคลังแสงนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องของการตัดลดงบประมาณเรือฟริเกตนะคะของกรรมาธิการงบประมาณที่คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้อภิปรายถึงนะคะโดยยอมรับว่าในการตั้งงบอาวุธจัดซื้อเรือฟริเกตของรัฐบาลเนี่ยนะคะก็มีความหนักใจที่สุดเพราะที่ผ่านมาฝ่ายค้านก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้านมาโดยตลอด ดังนั้นจึงได้ตัดงบประมาณดังกล่าวและในปีต่อไปก็จะมียุทธศาสตร์ในการจัดซื้อเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนแต่ว่าฝ่ายค้านก็กลับสนับสนุนดังนั้นหากในปีหน้าหากรัฐบาลให้งบประมาณแก่กองทัพเรือจัดซื้อเรือฟริเกตก็ขอฝ่ายค้านสนับสนุนและไม่คัดค้านอีก โดยขอให้ฝ่ายค้านจดจำคำที่อภิปรายสนับสนุนให้ซื้อเรือฟริเกตให้ดีหากรัฐบาลอนุมัติให้สองลำ หรือว่าหากซื้ออาวุธอย่างอื่นอีกก็ขอให้สนับสนุนนะคะก็เป็นการโต้โต้กันเนาะของของคุณวิโรจน์นะคะกับคุณสุทินนะคะก็เป็นสสฝ่ายค้านแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเกี่ยวกับการจัดซื้องบประมาณของกระทรวงกลาโหมนะคะก็ ดูเดือดเหมือนกันนะคะดูเดือด
ครับผม
ค่ะ
คราวนี้มาดูที่กระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับก็ยืนยันว่ากฎกระทรวงเรื่องของยาบ้าห้าเม็ดนะครับเป็นการเปิดโอกาสในการคืนคนดีสู่สังคมไม่ใช่เพื่อเป็นการเปิดช่องว่างสำหรับประโยชน์ทางการค้าหรือว่าการเสพยาเสพติดนะครับส่วนการปลดล็อกกัญชาให้ใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเพื่อสุขภาพเท่านั้น นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับมีการตอบข้อซักถามข้อเท็จจริงที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีต่อนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของการใช้กัญชาเพื่อการแพทย์หรือว่าเพื่อสันทนาการว่าในการแก้กฎหมายสาธารณสุขมีการกำหนดไว้ชัดเจนว่าให้ใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเพื่อสุขภาพเท่านั้นนะครับซึ่งก็ตามอนุสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นกฎหมายระหว่างประเทศได้มีการกำหนดให้ภาครัฐในประเทศสมาชิกที่ได้มีการใช้กัญชาต้องออกกฎหมายมาควบคุม ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้มีการได้มีการร่างแล้วก็อยู่ระหว่างการรอพิจารณาก่อนเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป ยืนยันว่าการปลูกกัญชาการผลิตหรือว่าการแปรรูปกัญชาต้องขออนุญาตจากภาครัฐเท่านั้น ส่วนประเด็นต่อมาในการที่กระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดที่ ยาเสพติดให้โทษที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีการกำหนด ให้การมียาบ้าในครอบครองไม่เกิน ห้า เม็ดนะครับให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพ และถือเป็นผู้ป่วยที่ต้องนำไปบำบัดรักษาให้หายซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตจากหนึ่งในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับกลุ่มผู้ค้าหรือว่าผู้ติดยาเสพติดหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับชี้แจงเรื่องนี้บอกว่ากฎหมายฉบับดังกล่าวมีไว้เพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคมโดยให้โอกาสผู้ที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดได้มีโอกาสแยกออกจากชุมชนหรือว่าสังคมที่มีภาวะแวดล้อมสุ่มเสี่ยงต่อการกลับไปเสพยาเสพติดเพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดเสร็จแล้วยังต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูทางสังคมก่อนจะมีการให้ความรู้การฝึกทักษะอาชีพไปในขณะเดียวกัน การจะสามารถกลับคืนสู่สังคมได้ต้องได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้อำนวยการสถานพยาบาลผู้บำบัด ว่าเป็นผู้ที่หายขาดจากยาเสพติดแล้วไม่มีอาการที่ผิดปกติและมีความพร้อมกลับสู่สังคมจึงจะสามารถออกจากกระบวนการบำบัดนี้ได้ โดยในปัจจุบันนะครับจากการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับดังกล่าวมีหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการบำบัดร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วถึง สามร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศและมีผู้เข้ารับการบำบัดอยู่อยู่ทั้งสิ้นเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม รายบำบัดสำเร็จแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายพร้อมเน้นย้ำว่าหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านให้โอกาสคนกลุ่มนี้ได้เข้าสู่กระบวนการบำบัดตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขผู้ป่วยกลุ่มนี้มีโอกาสสูงที่สามารถเลิกขาดจากยาเสพติดได้และกลับตัวเป็นคนดีก่อนคืนสู่สังคมต่อไปนะครับนี่ก็เป็นคำชี้แจงนะครับว่า กฎหมายที่บอกว่าครอบครองยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดเนี่ยนะครับเป็นผู้เสพนะครับไม่ใช่ผู้ค้าเนี่ยเพื่อที่จะนำ คนกลุ่มนี้เข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูบำบัดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมนะครับ
ค่ะ ก็คือผู้เสพก็ต้องได้รับการบำบัดรักษานั่นเองนะคะ
ครับผมแต่เราต้องก็ต้องไปดูกระบวนการในการบำบัดแหละแล้วก็ประเมินผลหลังจากออกมาแล้วว่ามีแนวโน้มกลับเข้าไปเป็นผู้เสพหรือว่าผู้ค้าไหมครับผม
ค่ะ อืม อีกครั้งหรือเปล่าใช่ค่ะ ต่อมามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของคณะรัฐมนตรีนะคะ มีการเคาะปรับฐานค่าครองชีพเบี้ยหวัดบำนาญข้าราชการนะคะ เป็น หนึ่งหมื่น บาท เริ่มในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะคะ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบปรับปรุงอัตราเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญนะคะเพื่อให้ผู้ได้รับหรือว่ามีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดหรือบำนาญซึ่งเมื่อรวมกับเงินช่วยค่าครองชีพนะคะผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแล้วต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทให้ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญเพิ่มขึ้นจนครบเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปค่ะซึ่งจะช่วยให้ผู้รับเบี้ยหวัดแล้วก็ผู้รับบำนาญนะคะสามารถดำรงชีพได้อยู่ในสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบันแล้วก็สอดคล้องกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกเข้าบรรจุนะคะและการปรับเงินเดือนชดเชยผู้ได้รับผลกระทบนะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญก็มีห้าประเภทด้วยกันนะคะได้แก่ผู้รับเบี้ยหวัดตามข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมผู้รับบำนาญปกติ ผู้รับบำนาญพิเศษเพราะเหตุทุพพลภาพ ผู้ได้รับบำนาญพิเศษนะคะแล้วก็ผู้ได้รับบำนาญตกทอดในฐานะในฐานทายาทหรือว่าผู้อุปการะหรือผู้อยู่ในอุปการะค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการปรับฐานค่าครองชีพของเบี้ยหวัดนะครับเบี้ยหวัดของข้าราชการบำนาญนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูกันต่อนะครับที่ภัยใกล้ตัวนะครับที่จะต้องระมัดระวังกันอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองต่างๆนะครับต้องช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มีบุหรี่ไฟฟ้านะครับ Gen ไฟว์ นะครับหรือว่าเขาบอกว่าเป็นเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่มองลักษณะภายนอกเนี่ย น่ารักมากเหมือนขนม
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นการการการกระทำกับกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็คือมันต้องมีควันอะไรต่างๆออกมาเหมือนสูบอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบุหรี่ไฟฟ้า Gen ไฟว์ นะครับเขาบอกว่ามาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักเป็นตุ๊กตานะครับแฝงมากับความน่ารักพกพาง่ายมีขนาดเท่ากับของเล่นนะครับแล้วก็เหมือนของเล่นจนแยกไม่ออกว่าเป็นสิ่งที่อันตรายทำลายเยาวชนนะครับบรรจุภัณฑ์เนี่ยเหมือนกล่องใส่ของเล่นเด็กๆแต่ละตัวจะมีสีแล้วก็รสชาติที่แตกต่างกันอันตรายที่แฝงมากับความน่ารักก็คือมีสารนิโคตินเนี่ยครับที่ทำให้เกิดการเสพติดนะครับทำให้เกิดโรคสมองติดยาได้แบบเดียวกับที่เกิดในผู้ที่ใช้เฮโรอีนยาบ้ามีสารปรุงแต่งกลิ่นและรสทำให้ผู้เสพบุหรี่ไฟฟ้าติดได้แบบง่ายนะครับแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า Gen ไฟว์ นะครับส่งผลเสียต่อร่างกายทั้งหลอดเลือดหัวใจระบบหายใจนะครับเตือนผู้ปกครองช่วยกันเฝ้าระวังบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะครับก็ดูแลบุตรหลานของท่านดีๆนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขาอาจจะเอา มาทำในรูปแบบของผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักนะครับทำเลียนแบบอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นเด็กน้อยนี่แหละนะครับลูกหลานท่านห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบเนี่ยนะครับถือมาเนี่ยนะครับเขาก็อยากลองไงนะครับแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ซึ่ง มองข้างนอกเราไม่รู้เลย
อืมมองไม่รู้จริงๆสมมุติว่าลูกหลานเราเนาะเด็กที่แบบว่าเออเรารู้จักเนี่ยเราเห็นเขาถือ บุหรี่ไฟฟ้าแบบนี้เราไม่รู้ว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะคะนี่คือถ้าสมมติแบบว่าไม่มีการแบบเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกมาก็อาจจะไม่รู้เนาะว่ามันคือบุหรี่ไฟฟ้านึกว่าเป็นขนมนะคะอาจจะคิดว่าเขาแบบดูดเยลลี่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะแต่จริงๆเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะคะต้องระวังกันด้วยค่ะ
ครับผมยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึง กับช่วงข่าวสารบ้านเราครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬร่วมกับจังหวัดบึงกาฬขอเชิญพี่น้องชาวบึงกาฬมาร่วมสืบสานประเพณีไทยชุ่มฉ่ำใจในงานสงกรานต์เฟสติวัลบึงกาฬ สองพันยี่สิบสี่ สนุกสุขสำราญกับหมอลำชื่อดัง หนึ่ง รุ่งทิวาอำนวยสินและกิจกรรมบันเทิงอีกมากมายการแสดงกลองยาวชุดม่วนชื่นสงกรานต์การแสดงทีมแชมป์เต้นบาร์สโลปโชว์จาก To Be Number One สี่วงลูกหลานชาวบึงกาฬวงลาลีไลอา วงทรีแมนวงเดลูไอรินและมันแบบ non-stop กับดีเจสแครต ท่ามกลางเวทีปาร์ตี้โฟมสไลเดอร์ยักษ์บ้านลมยักษ์เหมือนยกสวนน้ำมาไว้ที่นี่แล้วมาเจอกัน สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายนนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไปณถนนข้าวเม่าริมโขงจังหวัดบึงกาฬ
สนใจลงประชาสัมพันธ์กับทางสวทบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัดฉับไวครอบคลุมทุกพื้นที่ สวทบึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นความรู้คู่ความสุข
ช่วงข่าวสารบ้านเรา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับยังอยู่ด้วยกันกับช่วงของข่าวสารบ้านเราครับ
ค่ะมาดูกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในช่วง ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะก็จะมีงานสงกรานต์เฟสติวัลบึงกาฬ สองพันยี่สิบสี่ นะคะระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะ ในกิจกรรมนะคะจะมีมีสามเวทีเลยนะคะมีเวทีกลางเวทีเล็กแล้วก็มีเวทีหมอลำด้วยนะคะโดยในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะจะมีพิธีเปิดงานนะคะในช่วงเย็นนะคะในช่วง หกโมงเย็นนะคะจะเป็นพิธีเปิดงานที่เวทีกลางนะคะแล้วก็จะมีการแสดงนะคะของน้องๆ To be Number One Teen Dancer Side นะคะจากโรงเรียนอนุบาลสาวลักษณ์นะคะเป็นทีม เอส ดับเบิลยู แอล Junior นะคะแล้วก็มีการแสดงของวงดนตรีลาลินไลอาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการแสดง เป็นพวกการแสดงกลองยาวนะคะชุดม่วนชื่นสงกรานต์มีการแสดงรำกลองยาวอีสานจากโรงเรียนบึงกาฬด้วยนะคะในช่วงสามทุ่มนะคะแล้วก็มีการแสดงของวงดนตรีไอรินด้วยในช่วงสี่ทุ่มนะคะเรียกได้ว่ามีการแสดงอย่างตลอดเลยนะคะมอบความสนุกสนานให้กับทุกคนที่มาร่วมงานนะคะโดยกิจกรรมอันนี้เป็นในส่วนของเวทีกลางนะคะในส่วนของเวทีเล็กก็จะมีการแสดงวงดนตรี Three Man ด้วยนะคะแล้วก็มีเครื่องเล่นสไลเดอร์นะคะมีบ้านลมหรือว่าแบบ บ้านลูกโป่งขนาดใหญ่นะคะให้เด็กๆแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะทุกคนได้ไปร่วมเล่นกันนอกจากนี้ก็มีปาร์ตี้โฟมด้วยนะคะมีมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีดีเจมาเปิดเพลงมอบความสนุกสนานให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะก็จะมีมีการเปิดเวทีนะคะสงกรานต์เฟสติวัลบึงกาฬ สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเย็นเหมือนกันนะคะในช่วง หกโมงเย็นนะคะแล้วก็มีพิธีเปิดนะคะพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะคะในช่วงหนึ่งทุ่มนะคะของวันที่ สิบห้า นะคะโดยจะได้รับเกียรติจากดร.ทรงศักดิ์ทองศรีนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะก็ หลังจากนั้นก็ในช่วงสองทุ่มนะคะก็จะมีการเต้นบาร์สโลปของชมรมสุขภาพดีที่ริมโขงด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของเวทีเล็กนะคะในวันที่ สิบห้า เนี่ยก็จะมี มีการแสดงวงดนตรี The Loop นะคะแล้วก็มีเครื่องเล่นสไลเดอร์มีบ้านลมลูกโป่งแล้วก็ปาร์ตี้โฟมให้ได้เล่นกันนะคะทั้งวันที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ สิบห้า แล้วก็มีเวทีหมอลำนะคะในวันที่ สิบห้า เนี่ยมีเวทีหมอลำด้วยในช่วง สองทุ่มครึ่งนะคะจนถึงตีสองเลยเป็นการแสดงหมอลำของคณะหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ค่ะก็ไป ไปชมกันได้นะคะ สนุกสนานมากในมากอย่างแน่นอนนะคะ จนถึงตีสองเลยนะคะ
ครับผมวันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า นะครับ สิบสาม
ค่ะ
ก็อยู่ที่อำเภอท่านทำกิจกรรมทำอะไรไปเล่นน้ำที่บ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า ก็ช่วงเย็นนะครับ ก็ไปที่ถนนข้าวเม่าริมโขงนะครับ สนุกสนานกัน นะครับที่นั่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่มีการจัดกิจกรรมช่วงกลางคืนสำหรับบึงกาฬของเรานะครับ
อืม ค่ะ ของเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ถูกต้องนะฮะก็เชิญชวนกันได้นะครับ คราวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง อันนี้เชิญชวนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับ อายุระหว่าง สิบสาม ถึง สิบเก้า ปีนะครับ กับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบครับ โดยจะมีการ เปิดรับสมัครนะครับ ระหว่างตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึง สิบ เมษายนนี้ที่วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวง ใครที่ต้องการที่จะไปบรรพชาสามเณรนะครับ สามารถที่จะไปได้นะครับ ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่พาไปสมัครนะครับ บุตรหลานของใครนะครับที่สนใจนะครับ โดยช่วงระยะเวลาในการบวชเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ เมษายนถึง หก พฤษภาคมนะครับ ก็คือ สิบห้า วันที่วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวง แล้วก็ทุกท่านสามารถที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรครั้งนี้ได้นะครับ สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ที่กลุ่มงานการเงินและบัญชีที่ทำการปกครองจังหวัดบึงกาฬชั้นสองนะครับ โทรศัพท์สอบถามนะครับที่จ่าจังหวัดบึงกาฬครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ สามารถที่จะโทรศัพท์สอบถามแล้วก็ร่วมบุญกันได้นะครับ
ค่ะ ต่อมามาดูความคืบหน้านะคะของ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซกันหน่อยนะคะ เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุด ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โดย Facebook Fanpage นะคะของโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะคะ ได้เปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ณ วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ระบุว่าความก้าวหน้าของการก่อสร้างนะคะ งานถนนฝั่งไทยก็คืบหน้าอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ คงที่จากเดือนที่แล้ว ส่วนที่สองก็คืองานถนนฝั่งไทยและด่านพรมแดนฝั่งไทยนะคะ คืบหน้าอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสี่ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็งานงานอย่างที่สามนะคะ ส่วนที่สามเป็นงานสะพานข้ามแม่น้ำโขงฝั่งไทย รวมงานปรับปรุงสี่แยกทางหลวงหมายเลข สองร้อยสิบสอง และลานอเนกประสงค์ใต้สะพานนะคะ ในส่วนนี้ก็คืบหน้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่งานสะพานข้ามแม่น้ำโขงฝั่งสปป.ลาวก็คืบหน้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุ จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และงานถนนนะคะและด่านพรมแดนฝั่งสปป.ลาวก็สร้างครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะดังนั้นจึงมีการคาดการไว้นะคะว่าภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซก็จะสร้างอย่างเสร็จสมบูรณ์นะคะจึงเป็นเรื่องที่คนบึงกาฬนะคะจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะโดยเร็วเพื่อให้ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดจากสะพานมิตรภาพ มิตรภาพไทยลาวนะคะ โดยโครงการสะพานโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซก็มีจุดก่อสร้างนะคะฝั่งไทยตั้งอยู่ที่บ้านดอนยมหมู่ที่ห้าตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะแล้วก็ฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตั้งอยู่ที่บ้านกล้วยแขวงบริคำไซมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทนะคะโดยแยกเป็นฝั่งไทยวงเงินอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบ พันล้านบาทแล้วก็ ในในฝั่งของสปป.ลาวนะคะวงเงินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย พันล้านบาทนะคะโดยหากเปิดใช้งานก็สามารถจะเชื่อมโยงในเรื่องของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการคมนาคมขนส่งโลจิสติกนะคะระหว่างไทยกับลาวได้เป็นอย่างดีค่ะก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วในปลายปลายปีนี้นั่นเองค่ะ
ครับก็เตรียมไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านได้แบบง่ายๆนะครับผ่านสะพานมิ่ตรภาพของเราได้เลยนะครับ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับมีความสุขมากๆในวันศุกร์แห่งชาติแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ